ครับสวัสดีครับพี่น้องทุกท่านนะครับพบศิษยาภิบาลในเช้า วัน ศุกร์นะครับที่ ยี่สิบสาม เมษายนนะครับก็มัทธิวบทที่ แปด ข้อ หนึ่ง ถึงข้อ สี่ เราเริ่ม แล้วเมื่อพระเยซูเทศนาบนภูเขาในบทที่ ห้า หก เจ็ด พระองค์ก็ลงจากภูเขา นะครับแล้วมีประชาชนเป็นจำนวนมาก นะติดตามพระเยซู ถ้าเราดูจากข้อที่หนึ่ง เพราะฉะนั้นพระองค์ลงมาในที่ราบแล้วหลังจากที่บทที่แปดเป็นต้นไปพระองค์ก็จะเทศนาสั่งสอนกระทำพระราชกิจของพระเจ้า ปรากฏว่านะครับพระคัมภีร์บันทึกว่ามีคนโรคเรื้อนคนหนึ่ง นะครับเรารู้ดีว่าในสมัยของพระคัมภีร์ โรคนี้เนี่ยเป็นโรคที่ ไม่มีการรักษาได้ทางการแพทย์ นะและแม้กระทั่งในปัจจุบัน เอ่อแต่คนโรคเรื้อนนะครับคนนี้เนี่ย เอ่อพระเจ้าเนี่ยได้บัญญัติกับโมเสสไว้ ว่าจะปฏิบัติกัน อย่างไรในท่ามกลางสังคมของคนอิสราเอลว่าถ้ามีคนหนึ่งคนใดเป็นคนโรคเรื้อน ครับหนึ่งคือพวกเขาเองจะต้องถูกแยกจากสังคม คือหมายความว่า เขาจะไปเข้าไปรวมอาศัยอยู่กับคน ที่ปกติไม่ได้สอง เขาจะต้องเวลาเดินไปที่ไหนเขาจะต้องเอามือปิดปากแล้วก็พูดว่าไม่สะอาดไม่สะอาดไม่สะอาดเพื่อที่จะไม่ให้ นะ คนเนี่ยเข้าใกล้ชิดเขาและรู้ว่าเขาเองเป็นโรคเรื้อน นั้นอาจจะเป็นภาพอันหนึ่งที่ เรื่องเกี่ยวข้องกับเรื่องสุขอนามัยปกป้องการแพร่ระบาดของโรคเรื้อนแต่จริงๆโรคเรื้อนนั้นเป็นภาพฝ่ายวิญญาณด้วย เป็นภาพหมายถึงเรื่องเหมือนกับความบาปที่มนุษย์ ได้มีแล้วบาปนี้เองเนี่ยแยกทำไมครับมนุษย์กับพระเจ้าโรคเรื้อนแยก มนุษย์กับสังคมเพื่อนมนุษย์ด้วยกันเอง วันนี้ให้เรามาดูศึกษาชีวิตของชายคนที่เป็นโรคเรื้อนผมแบ่งออกเป็นสาม ข้อด้วยกัน สามคอควาย ความเชื่อของชายโรคเรื้อน แล้วก็พระคุณของพระเยซูแล้วก็คำบัญชาของพระเยซู นะประการที่หนึ่งนะก็ความเชื่อของชายโรคเรื้อนคนนี้อยู่ในข้อที่สอง เราสังเกตดูเขาเข้ามาหาพระเยซูด้วยท่าทีอย่างไร นะครับหนึ่งเขามากราบไหว้พระองค์พระคัมภีร์ใช้คำว่านมัสการในภาษาอังกฤษ หนึ่งจุดสอง เขายอมรับ นะครับ ด้วยปากของเขาว่า พระองค์เจ้าข้าในภาษาอังกฤษนะใช้คำว่าองค์พระผู้เป็นเจ้าหรือ LORD นะ แล้ว หนึ่งจุดสาม ครับเขาพูดด้วยท่าทีเนี่ยถ้าพระองค์ทรงโปรดนะนี่คือท่าทีที่แสดงออกถึงความเมตตา อันนี้นี่นะครับเป็น แบบอย่างและเป็น ท่าทีที่เป็นตัวอย่างที่ดีมากที่เรามาหาพระองค์ นะครับ เขากราบไหว้พระองค์ เขายอมรับพระองค์ด้วยปากของเขาว่าพระองค์ เป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า นี่แสดงออกถึงความเชื่อของทำไมครับ ชายโรคเรื้อนคนนี้ที่เข้ามา หาพระเยซูคริสต์ แล้ว เพื่อขอความเมตตาจากพระองค์ พี่น้องเวลาเรามาเข้ามาหาพระองค์เพื่อเราจะขอสิ่งหนึ่งสิ่งใดจากพระองค์เราควรจะเข้ามาด้วยท่าทีที่แสดงออกถึงความทำไมครับ ความ ถ่อม การสำนึก ถึงความเมตตาในพระคุณของพระองค์ไม่ใช่เพราะความดี ของเราที่เรา สมควรที่เราจะได้รับ การรักษาเหมือนอย่างชายโรคเรื้อนหรือได้รับคำตอบคำอธิษฐาน ที่เราได้ขอต่อพระองค์หรือ รับพระคุณในการ นะยกโทษบาปจากพระองค์ นะครับชายคนนี้ได้เข้ามาท่าทีเนี่ยขอทรงทำไมถ้าพระองค์ทรงโปรด นะ อันนั้นเป็นประการที่หนึ่ง ประการที่สองครับพระคุณของพระเยซูครับอยู่ในข้อที่สามพระองค์ทรงตอบสนอง ต่อชายโรคเรื้อนคนนี้อย่างไร ในพระคัมภีร์บอกว่าพระองค์ทรงแตะ ต้องตัวเขา และพระองค์ทรงตรัสว่าเราพอใจจงหายเถิด พี่น้องโดยปกติทั่วไปในบัญญัติของโมเสส นะที่พระเจ้าบัญชาไว้เขาจะไม่ให้คนปกติเนี่ยแตะต้องคนโรคเรื้อนเพราะว่านั่นคือมลทิน ใช่ไหมครับแต่พระเยซูคริสต์เจ้าไม่ทรงทำไมครับ ไม่ทรงถือ พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าเนี่ยที่ทำไมครับ ที่เข้าถึงชีวิตของมนุษย์นะ ทุกคนจริงๆพระองค์มีพระทัยที่เมตตาและเต็มไปด้วยความรักนะแก่มนุษย์ ไม่รังเกียจมนุษย์แม้ว่ามนุษย์เนี่ยเป็นคนโลกเรือนหรือมนุษย์เป็นคนบาปชั่วเลวทรามอย่างไรก็ตาม นะประการที่หนึ่งที่เราได้เห็น ประการที่สองที่เราได้เห็นในที่นี้นั่นก็คือว่า แม้มนุษย์เนี่ยจะเป็นคนอย่างไรก็ตาม มีปัญหา มีโรคใดก็ตาม นะครับ โดยการแตะต้องสัมผัสของพระเยซูผมพูดนะ เมื่อพระเยซูแตะต้องนะครับท่านและพวกเรา แม้ว่าเราจะเผชิญกับเบื้องไหลปัญหาใด ความทุกข์ใด โรคใด นะครับฤทธิ์อำนาจของพระเจ้าโดยผ่านทางพระหัตถ์ของพระองค์ ทำไมครับสามารถที่จะเยียวยารักษาเพียงแต่พระองค์ทรงแตะต้องและพระองค์ทำไมครับตรัส คำตรัสของพระองค์นั่นเอง นะนำการรักษามา พระเยซูคริสต์แตะต้องชีวิตของพวกเราชีวิตเราจะได้รับการเปลี่ยนแปลง และถ้าพระเยซูคริสต์ตรัสคือพระดำรัสของพระองค์ จะเกิดการอะไรครับ การเยียวยาการรักษา นะครับ เพราะฉะนั้น เราให้พระเยซูแตะ ต้องชีวิตของพวกเรา และตรัสในชีวิตของพวกเราแล้วหรือยังครับ ประการที่สามครับคำบัญชาของพระเยซูครับอยู่ในข้อที่สี่พระองค์ทรงกำชับ นะเรื่อง ว่าเขาควรจะทำหลังจากการหายโรคอย่างไหนหรือพระเยซูกำชับพวกเรา หลังจากที่เราได้รับเชื่อ รักษาโรคบาปแล้ว มีอยู่สองข้อด้วยกัน นะใน สามจุดหนึ่ง พระเยซูบอกเขาอย่าเล่าเรื่อง การหายโรคโอ้นี่เป็น คำถามทีเดียวทำไมพระเยซูจึงไม่บอกให้ชายคนนี้ ออกไปเป็นพยานประกาศเวลาเรา ได้รับการรักษาหรือพระเจ้าตอบคำอธิษฐานของเราหรือเรามาเชื่อเรามักจะให้ คนนั้นขึ้นมาเป็นพยานต่อหน้าที่ประชุม แต่สำหรับในช่วงเวลาขนาดนั้น ในเหตุการณ์ณเวลานั้นนะครับพระเยซูไม่อนุญาตให้ชายคนนี้พูด บอกเล่าเรื่องการหายโรคของเขาเหตุผลเพราะว่า พระเยซูไม่ต้องการที่จะให้ ประชาชนนะครับ ให้ความสำคัญ ในเรื่องของการรักษาโรค นะ มากกว่าทำไมครับเรื่องหัวใจของทำไมครับความรอดพ้นบาป เพราะ ประชาชนเป็นจำนวนมากถ้าเราอ่านในบทต่อมา เขาจะพยายามจับพระเยซูเนี่ยมาเป็นกษัตริย์ เพราะฉะนั้นพระเยซูจึงพยายามที่จะหลีกเลี่ยงปัญหานี้ที่จะมองภาพพระเยซูในฐานะที่เป็นเหมือนผู้วิเศษ เป็นกษัตริย์ ที่จะมาปกครองพวกเขา แทนที่พระองค์จะมาตายเพื่อรักษาโรคบาปของมนุษย์ ประการที่ สามจุดสอง ครับพระองค์บอกให้ปฏิบัติตามบัญญัติของโมเสส พระเจ้าสั่ง บัญชาโมเสสให้เขียนไว้ว่าปฏิบัติกับคนโรคเรื้อนเมื่อหายทำอย่างไร เขาจะต้องไปปรากฏตัวแก่ทำไมครับแก่ ปุโรหิต และปุโรหิตก็จะตรวจเช็คร่างกายของเขาว่ามีรอยโรคเรื้อนนั้นหายจริงหรือเปล่า แล้วเมื่อหายจริงเขาจะทำพิธีชำระล้างอาบน้ำ แล้วทำไมครับ ประกาศถวายเครื่องบูชา นะกับพระเจ้าเพื่อลบล้างทำไมครับมลทินของเขา ภาพหนึ่งที่เราได้เห็นในที่นี้นั้น พระเจ้าในสมัยของพระเยซู และคนโรคเรื้อนยังอยู่ภายใต้ธรรมบัญญัติของโมเสส เพราะพระเยซูจึงบอกให้เขาทำตามบัญญัติ ปฏิบัติตามบัญญัติ นะครับของโมเสสอยู่ แต่ชีวิตของพวกเราพี่น้องเราได้รับเราผ่านพ้น เราไม่ได้อยู่ใต้บัญญัติ ของโมเสสแต่เราอยู่ภายใต้พระคุณ เมื่อชีวิตของพวกเราได้รับการรักษาให้โรคหายจากโรคบาปผมใช้คำว่านะครับ สิ่งที่เราเองทำหรือสิ่งที่พระเยซูกำชับให้พวกเราหลังจากหายโรคแล้ว คือเราเองจะต้องปฏิบัติตาม ทำไมครับพระคัมภีร์ แต่ผมย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับชีวิตของพวกเรามนุษย์ทุกคนเมื่อได้รับการรักษาให้หายจากโรคบาปแล้ว คริสเตียนจะต้องพยายามปฏิบัติ ตาม บัญญัติหรือ พระคัมภีร์ นะครับ เราต้องอ่านพระคัมภีร์เราต้องเรียนพระคัมภีร์ แล้ว ดำเนินชีวิตทำไมครับ ปฏิบัติตามคำสั่งสอนที่ปรากฏอยู่ในพระคริสตธรรมคัมภีร์ เพราะฉะนั้นขอพระเจ้าอวยพรพวกเราทุกคนในบทเรียนของชายคนโรคเรื้อนคนนี้ ที่เขาเข้ามาหาพระเยซูผมชอบมากเขามากราบไหว้นมัสการพระเยซูเขายอมรับพระเยซูว่าเป็นพระเจ้า แล้วเข้ามาท่าทีด้วยทำไมครับด้วยหัวใจที่ขอความเมตตา เราต้องเข้ามาหาพระองค์ทุกครั้งเมื่อเราขอพระองค์ เราต้องเข้ามาด้วยท่าทีที่ทำไมครับยอมถ่อมคิดว่าตัวเองเราไม่สมควรคู่ควรที่จะรับพระคุณนี้ นะครับขอพระเจ้าอวยพรพวกเรา ขอพระเจ้าอยู่กับพวกเราขอพระเจ้าเมตตาพวกเราและพระคำของพระองค์ในพระนามพระเยซู